สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกปะทะ 360 นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากหลายแหล่งที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาให้เรานะครับ ทั้งคลิป ทั้งบทความในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดน คือคำถามสำคัญเลยก็คือว่าเหตุการณ์เดียวกันแท้ๆเนี่ยทำไมมันถึงถูกเล่าออกมาเป็นสองเรื่องที่แตกต่างกันขนาดนี้ได้ ฝั่งหนึ่งบอกว่านี่คือความขี้ขลาด แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับบอกว่านี่คือยุทธวิธีที่ชาญฉลาด วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศ ที่จะมาช่วยเรามองเรื่องนี้ให้รอบด้านยิ่งขึ้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันสะท้อนภาพความขัดแย้งในยุคนี้ได้ชัดเจนมาก คือการต่อสู้มันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบจริง ๆ แล้ว แต่มันขยายมาสู่พื้นที่ของความรู้สึกนึกคิดของคนด้วยค่ะ
ครับผมงั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ ก็คือคลิปวิดีโอที่กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา เป็นภาพรถยนต์ทหารของไทยคันหนึ่งที่จอดทิ้งไว้ แล้วฝ่ายตรงข้ามก็นำไปเผยแพร่ พร้อมกับคำบรรยายที่ออกแนวเยาะเย้ยนะครับ ว่าทหารไทยกลัวจนต้องทิ้งรถหนี คือถ้ามองแบบคนนอกที่เห็นแค่ภาพนี้ภาพเดียว มันก็ดูแย่จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ภาพมันสื่อสารได้เร็วและแรงกว่าคำอธิบายเยอะเลย
แล้วคำอธิบายอย่างเป็นทางการที่บอกว่านี่เป็นการตัดสินใจทางยุทธวิธีเนี่ย มันจะไปสู้กับภาพลักษณ์ที่มันทรงพลังแล้วก็เข้าใจง่ายแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของสงครามข่าวสารเลย คือภาพภาพเดียวเนี่ยมันสื่ออารมณ์ได้เร็วกว่าคำอธิบายยาวๆหลายหน้ากระดาษอีกนะคะ ในกรณีนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาเลือกใช้ภาพที่มันทรงพลังที่สุดก็คือภาพของการละทิ้ง ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ไปแล้ว
อืม ครับ
ทีนี้เรามาดูกันว่าฝั่งไทยจะแก้เกมนี้ยังไง จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะเห็นเลยว่าการตอบโต้ของเขาไม่ได้ทำแบบฉาบฉวยนะคะ แต่ทำอย่างเป็นระบบเลย
เป็นระบบนี้ยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือขั้นแรกเลยนะคะเขาเริ่มจากการแก้ข้อเท็จจริงก่อนเลย ข้อมูลจากกองกำลังบูรพาเนี่ยระบุชัดเจนมาก อย่างแรกเลย รถคันนี้ไม่ใช่รถรบหลัก แต่เป็นรถบรรทุกที่จะเอาของไปติดตั้งรั้วลวดหนาม
อ๋อ ครับ
2 คือรถไม่ได้ถูกทิ้งเพราะความกลัว แต่เพราะว่ามันถูกยิงจนยางระเบิดไปต่อไม่ได้แล้ว และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุด คือการตัดสินใจให้กำลังพลถอยออกมาเนี่ยเป็นการทำตามหลักสากลเลยค่ะ ที่ให้ความสำคัญกับชีวิตของทหารมากกว่ายุทโธปกรณ์ที่มันใช้การไม่ได้แล้ว
ในเอกสารที่ผมอ่านเจอมีการใช้คำว่าการสละรถด้วยนะครับคำนี้น่าสนใจมากเลย มันเป็นศัพท์เทคนิคทางทหารทั่วไปหรือว่า มันถูกเลือกมาใช้เพื่อเหตุผลด้านการสื่อสารด้วยครับ
เป็นทั้งสองอย่างเลยค่ะคำว่าการสละยุทโธปกรณ์เนี่ยเป็นศัพท์ทางยุทธวิธีที่มีอยู่จริง แต่การเลือกใช้คำนี้ในการสื่อสารกับคนทั่วไป ถือว่าเป็นการเลือกใช้คำที่ฉลาดมาก มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิด หรือที่เขาเรียกว่า reframing อะค่ะ
เปลี่ยนกรอบความคิด
แต่พอเป็นคำว่าสละรถ มันฟังดูเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว มีการคิดมาแล้ว แล้วก็เป็นการเสียสละเพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญกว่า นี่คือการต่อสู้ด่านแรกเลยค่ะ คือการสู้กันด้วยคำศัพท์ เพื่อควบคุมความหมายของเหตุการณ์
โอ้โห น่าทึ่งมากครับ แค่เปลี่ยนคำคำเดียวเนี่ย เปลี่ยนมุมมองได้ขนาดนี้เลย แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เขาเดินเกมต่อเลย ด้วยการส่งคนคนหนึ่งที่สื่อเรียกว่าบักบอย ออกมากล่าวหาประเทศไทยในประเด็นที่มันหนักขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ นี่คือการยกระดับสงครามข่าวสารขั้นที่ 2 แล้ว คือเปลี่ยนจากเรื่องเล็กๆ เฉพาะจุดไปสู่การโจมตีภาพรวมของประเทศเลย ข้อกล่าวหาหลักๆ ก็จะมีอยู่ 3 ข้อ 1 คือหาว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มสงครามก่อน 2 คือเรียกร้องค่าเสียหาย แล้วก็ข้อ 3 ซึ่งรุนแรงที่สุดเลย คืออ้างว่าเครื่องบิน F-16 ของไทยไปทิ้งระเบิดใส่พลเรือนจนมีคนเสียชีวิต
ครับ แล้วจากข้อมูลที่เรามีวิธีการตอบโต้ข้อกล่าวหาพวกนี้เป็นยังไงครับ โดยเฉพาะข้อกล่าวหาเรื่องพลเรือนเสียชีวิตนี่ มันแรงมากนะครับ
ทำคือการทำลายความน่าเชื่อถือของผู้ส่งสารก่อนเลย
ทำลายความน่าเชื่อถือ หมายถึงการไปขุดเรื่องเก่าๆที่เขาเคยท้าว่า ถ้าไทยยึดพื้นที่บางจุดคืนได้ จะยอมเป็นสุนัขอะไรแบบนั้นน่ะเหรอครับ เหมือนการโจมตีที่ตัวบุคคลมากกว่าเนื้อหาของข้อกล่าวหานะครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือยุทธวิธีที่เรียกว่า ad hominem หรือการโจมตีที่ตัวบุคคลเลย แทนที่จะไปโต้แย้งด้วยเหตุผลในประเด็นที่เขากล่าวหา เป้าหมายของมันคือการสร้างความสงสัยในใจของคนรับสารว่า เอ๊ะ คนแบบนี้จะเชื่อถือได้หรอ
อ๋อ
พอความน่าเชื่อถือของคนพูดมันลดลงไปแล้ว น้ำหนักของคำพูดเขาก็จะลดลงตามไปด้วย เป็นเหมือนทางลัดทางจิตวิทยาที่ได้ผลมากค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แต่ว่าถ้ามองในมุมของคนที่อยากรู้ความจริง การโจมตีตัวบุคคลมันก็ยังไม่ได้ตอบคำถามอยู่ดีว่า มีพลเมืองเสียชีวิตจริงหรือเปล่า ในประเด็นนี้มีการตอบโต้อย่างอื่นอีกไหมครับ
ใจมาก คือการใช้ความเงียบหรือการไม่มีอยู่ของหลักฐานมาเป็นหลักฐานในตัวเอง
เอ๊ะ ยังไงนะครับ
คือในเอกสารชี้ให้เห็นจุดสำคัญเลยค่ะว่า ถ้ามีการเสียชีวิตของพลเรือนจริง ๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มาก สามารถเรียกความเห็นใจจากทั่วโลกได้เลยทำไมฝ่ายที่กล่าวหาถึงไม่นำภาพผู้เสียชีวิตหรือความเสียหายออกมาเผยแพร่เลยแม้แต่น้อยล่ะคะ
อืม จริงด้วยสิครับ ในยุคนี้ที่ทุกคนมีมือถือ ถ้ามีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริงภาพมันต้องหลุดออกมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ สิ่งนี้มันเรียกว่า atrocity propaganda หรือโฆษณาชวนเชื่อด้านความโหดร้าย ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในสงครามยุคใหม่ การที่ฝ่ายที่ควรจะใช้เครื่องมือนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด กลับไม่มีหลักฐานอะไรมาแสดงเลย มันก็ทำให้ข้อกล่าวหานั้นมันดูอ่อนลงไปมาก พอประกอบกับการที่กองทัพไทยออกมายืนยันว่ามีนโยบายชัดเจนว่าจะไม่โจมตีเป้าหมายพลเรือน ก็ยิ่งทำให้คำกล่าวหานั้นดูเหมือนเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมามากกว่าค่ะ
สรุปก็คือในช่วงแรกเนี่ยเป็นการตั้งรับทางข้อมูลข่าวสาร ทั้งการแก้ข้อเท็จจริง เปลี่ยนกรอบความคิดด้วยคำศัพท์ แล้วก็ทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้าม แต่จากนั้นดูเหมือนเกมจะเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็นการรุกกลับด้วยข้อมูลอีกชุดหนึ่งแทน
ใช่เลยค่ะ หลังจากที่ตั้งรับแล้วก็ทำลายเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามได้แล้ว ก็ถึงเวลาสร้างเรื่องเล่าของฝั่งตัวเองขึ้นมาบ้าง ซึ่งนี่คือส่วนที่ 3 และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ นั่นคือการสร้างเรื่องเล่าแห่งวีรบุรุษ
อ๋อ ยุทธการพิทักษ์ซัมแต่ที่ถูกนำเสนออย่างครึกโครมนี่เองสินะครับ ทั้งภาพรถถังเคลื่อนพล ภาพทหารที่ดูองอาจ แล้วก็มีคำพูดปลุกใจต่างๆ อย่างเช่น อัศวินแห่งสนามรบ หรือจะไม่ยอมเสียแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว อะไรทำนองนั้น
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนั้นคือองค์ประกอบของการสร้างเรื่องเล่าแห่งวีรบุรุษ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การรายงานข่าวปฏิบัติการทางทหารธรรมดานะคะ แต่มันคือการสร้างละครเรื่องหนึ่งขึ้นมาเลยทีเดียว
สร้างละครช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่า องค์ประกอบของละครเรื่องนี้มีอะไรบ้างจากข้อมูลที่เรามี
ได้เลยค่ะ ถ้าเราวิเคราะห์จากในเอกสารนะคะ จะเห็นองค์ประกอบอย่างน้อย 4 อย่างที่ชัดเจนมาก 1 คือการตั้งชื่อที่สื่อความหมาย ชื่อยุทธการพิทักษ์ซัมแต่ มันไม่ใช่แค่ชื่อเรียกปฏิบัติการนะคะ แต่มันบอกเจตนาที่ชอบธรรมในตัวมันเอง คือเรากำลังพิทักษ์ ไม่ใช่รุกราน
อืม ครับ
2 คือภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความเป็นมืออาชีพ การเผยแพร่ภาพยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยอย่างรถถัง การโจมตีทางอากาศ มันแสดงให้เห็นถึงการวางแผนมาอย่างดี สิ่งนี้ถูกนำมาเพื่อลบล้างภาพรถบรรทุกคันเดียวที่จอดทิ้งไว้ในตอนแรกโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
เหมือนเป็นการเอาภาพมาสู้กับภาพ
ใช่ค่ะ และองค์ประกอบที่ 3 คือ การสร้างสัญลักษณ์และภาษาที่ปลุกเร้าอารมณ์ การเรียกหน่วยทหารมาว่าอัศวินแห่งสนามรบ เป็นการยกระดับทหารธรรมดาให้กลายเป็นเหมือนบุคคลในตำนาน คำพูดอย่างปกป้องปฐพีเพื่อลูกหลาน ก็เป็นการเชื่อมโยงการรบในปัจจุบันเข้ากับอนาคตของชาติทำให้การกระทำของทหารมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้น
ครับ
และสุดท้ายองค์ประกอบที่ 4 คือ ตอนจบที่ชัดเจน คือการประกาศความสำเร็จในการยึดพื้นที่คืนได้ทั้งหมด มันเป็นการสร้างจุดสิ้นสุดของเรื่องเล่าที่สมบูรณ์ทำให้คนรับสารรู้สึกพอใจและภาคภูมิใจไปกับชัยชนะนั้นด้วยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ มันไม่ใช่แค่การนำเสนอข่าว แต่มันคือการร้อยเรียงข้อมูลภาพ แล้วก็คำพูดต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างมีศิลปะ เพื่อสร้างเรื่องราวที่มีตัวเอก มีผู้ร้าย มีอุปสรรค แล้วก็มีชัยชนะในตอนท้าย ซึ่งมันทรงพลังทางอารมณ์มากกว่าการแถลงข้อเท็จจริงแบบแห้งๆ เยอะเลยนะครับ
ทรงพลังกว่ามากค่ะ เพราะว่ามนุษย์เราถูกสร้างมาให้ตอบสนองต่อเรื่องเล่าได้ดีกว่าข้อมูลดิบๆ อยู่แล้ว เรื่องเล่าแห่งวีรบุรุษนี้มีหน้าที่หลายอย่างพร้อม ๆ กันเลย ทั้งสร้างขวัญกำลังใจให้คนในชาติ ส่งสารเตือนไปยังฝ่ายตรงข้าม แล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเองในสายตาชาวโลกด้วยค่ะ
เอาละครับ เราได้เห็นการต่อสู้ในสมรภูมิข่าวสารมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ตั้งแต่การสู้กันด้วยคำนิยามของรถหนึ่งคัน ลามไปถึงการกล่าวหาและทำลายความน่าเชื่อถือ แล้วก็จบลงที่การสร้างเรื่องเล่าแห่งวีรบุรุษของตัวเองขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นแล้วบทเรียนสำคัญที่สุดที่เราสามารถสกัดออกมาจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้คืออะไรครับ
บทเรียนสำคัญที่สุดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ ไม่ใช่แค่การมีอยู่ของสงครามข่าวสารนะคะ แต่คือการที่ความขัดแย้งในยุคใหม่เนี่ย โดยเฉพาะในสมรภูมิข่าวสาร มันคือการต่อสู้กันระหว่างเรื่องเล่าหลักสองเรื่องที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือเรื่องเล่าของผู้ถูกกระทำปะทะกับเรื่องเล่าของวีรบุรุษค่ะ
ผู้ถูกกระทำปะทะวีรบุรุษ น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ฝ่ายหนึ่งจะพยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างภาพตัวเองให้เป็นผู้ถูกกระทำที่น่าสงสาร ถูกรังแก ถูกรุกราน เพื่อเรียกความเห็นใจจากนานาชาติ และลดความชอบธรรมของคู่ต่อสู้ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะพยายามสร้างภาพตัวเองให้เป็นวีรบุรุษผู้ปกป้อง ที่ลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดินเกิดอย่างกล้าหาญเพื่อสร้างความภาคภูมิใจในหมู่ประชาชนของตัวเอง และยืนยันว่าการใช้กำลังของตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องและจำเป็นค่ะ
หมายความว่าใครก็ตามที่สามารถทำให้คนส่วนใหญ่ทั้งในและนอกประเทศ เชื่อในเรื่องเล่าของตัวเองได้สำเร็จ ก็จะกลายเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในความขัดแย้งนั้น แม้ว่าสถานการณ์ในสนามรบจริง ๆ อาจจะยังไม่ชัดเจนก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ ชัยชนะในสมรภูมิข่าวสารอาจจะมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าชัยชนะในสมรภูมิจริง เพราะมันคือการช่วงชิงความชอบธรรม การทำความเข้าใจว่าแต่ละฝ่ายกำลังพยายามขายเรื่องเล่าแบบไหนให้เราเชื่อเนี่ย คือทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการเสพข่าวสารเกี่ยวกับความขัดแย้งต่างๆ ในโลกยุคปัจจุบัน เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเครื่องมือของเรื่องเล่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยไม่รู้ตัวค่ะ
เป็นการสรุปที่ให้มุมมองที่ลึกซึ้ง และนำไปปรับใช้ได้จริงมากครับทำให้เรามองข่าวความขัดแย้งต่างๆ ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเลยทีเดียว ขอบคุณมากครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้
ยินดีค่ะ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่สนามรบข่าวสารมันย้ายมาอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ของเรา และเราทุกคนต่างก็เป็นทั้งผู้รับสารและผู้ส่งสารไปพร้อมๆกัน คำถามก็คือ เมื่อเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยลเหล่านี้ ไหลผ่านเข้ามาในโซเชียลมีเดียของเราทุกวัน เราจะรู้ได้อย่างไรว่า อารมณ์ความรู้สึกร่วมไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความสงสาร หรือความภาคภูมิใจที่เรามีต่อข่าวนั้นๆ เป็นความรู้สึกที่เกิดจากข้อเท็จจริง หรือเป็นผลมาจากเรื่องเล่าที่ใครบางคนตั้งใจปรุงแต่งขึ้นมา เพื่อชี้นำเรากันแน่ และบางที สงครามข่าวสารที่แท้จริง อาจเป็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นภายในใจของเราเอง เพื่อรักษากระบวนการคิดวิเคราะห์ของตัวเองเอาไว้ก็เป็นได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามโลกปะทะ 360 นะครับ ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวสารบ้านเมืองและเรื่องราวรอบโลกที่ฟังง่าย และได้แง่คิดแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ